ร้านนี้ท่าทางจะแพงนะออม
ทำไมอ่ะ ไม่ได้เอาตังค์มาเหรอ
เออ
เดี๋ยวออมจ่ายเอง ออมเลี้ยง
ไปไหนกันมา
เราไปทานข้าวกันมา
ฉันไม่ได้ถามเธอ อย่าสอด
เราไปทานข้าวกันมาค่ะพี่เฟิร์น
ใครจ่าย
เออ
นั่นไง ไหนว่าไม่ได้มาปอกลอก ออม ไม่เป็นไร เราสู้กันมาขนาดนี้ อะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด
บริษัทขาดทุนต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ เราจำเป็นต้องหาบริษัทอื่นมาร่วมหุ้น
เห็นวันบอกว่ามีสองสามรายนะติดต่อเข้ามา แต่มีรายหนึ่งพร้อมเซ็นสัญญา ไม่ต้องเครียดหรอกออม ถึงบริษัทจะไม่ใช่ของเราแล้ว แต่ดีกว่าปล่อยให้มันเจ๊งนะ
ค่ะ พี่เฟิร์น เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ รายรับรายจ่ายของบริษัทค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เออวันนี้ช่างวอลเปเปอร์เขาจะเอาวอลเปเปอร์มาให้เลือกลายนะ
ค่ะคุณเฟิร์น
พี่เฟิร์น แล้วเราจะหาเงิน2 ล้านกว่าบาทได้ที่ไหนเนี่ย
เอาน่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
งั้นหนูขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
วอลเปเปอร์มาส่งครับ
บิ๊ก
ออม
บิ๊ก บิ๊กจริงๆด้วย
โหออม อย่าบอกนะว่าเธอเป็นเจ้าของบริษัทนี้
ใช่
โหดีจังเลยเนาะได้เป็นเจ้าของบริษัทด้วย
ก็เรื่อยๆอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นช่างวอลเปเปอร์อ่ะ
อ๋อคือเรา
บิ๊ก นี่อย่าบอกนะว่ายังไม่ได้กินข้าวมา
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะพอดีเรารีบ
งั้นเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยงานก่อนก็ได้
ท้องไม่อิ่มงานไม่เดินนะบิ๊ก
เฮ้ยไม่เป็นไรออม
ไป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 มา
เฮ้ย
วางของก่อนมา
ไม่เป็นไรจริงออม
เร็วมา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 วางก่อน
โห
วางก่อน
จะดีเหรอ
ไปเถอะ ฉันไปแล้วนะ
อ่า
อ้าวบิ๊กกินเลย
ร้านนี้ท่าทางจะแพงนะออม
ทำไมอ่ะ ไม่ได้เอาตังค์มาเหรอ
เออ
เดี๋ยวออมจ่ายเอง ออมเลี้ยง สั่งอะไรดี
เออไม่รู้เหมือนกันน่ะนึกไม่ออกเลยอ่ะ
งั้นสเต็กหมูพริกไทยดำไง ของโปรดบิ๊ก
ออม นี่ออมจำของโปรดเราได้ด้วยเหรอ
ได้สิ ความทรงจำบางอย่างอะเราก็ไม่ควรลบมันไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ลืมมันไป จดจำแต่ความทรงจำดีๆเอาไว้ อ้าวบิ๊ก จนป่านนี้น้องยังหันไม่เป็นอีกเหรอ
ก็ตั้งแต่ออมไม่อยู่ก็ไม่มีใครช่วยหั่นนะ
มานี่ เดี๋ยวออมช่วย นี่นะ เอาซ่อมไว้ข้างใน แล้วก็มีดนี่ อย่างนั้นละบิ๊ก จับมีดดีๆ ค่อยๆหั่น เนี่ย ได้แล้ว
ขอบใจนะออม
ไม่เป็นไร บิ๊ก ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ลำบากมากไหม
ก็นิดนึงทำไงได้ล่ะชีวิตต้องดิ้นรนแล้วเธอล่ะสุขสบายแล้วสิ
ไม่หรอกบิ๊ก ที่เธอเห็นน่ะ มันแค่เปลือกนอกเท่านั้นแหละ มันยังมีปัญหาอีกมากมาย ที่คนอื่นเขาไม่เห็น
เธอมีปัญหาอะไรเหรอออม
ไม่มีอะไรหรอกบิ๊ก พูดไปเธอก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ ว่าแต่เมื่อไหร่เธอจะแต่งงานนะบิ๊ก
ฉันยังไม่มีเจ้าสาวเลยอะออม
ฮะ ตั้งแต่เลิกกันเนี่ยนะ
ใช่เราใช้เวลาและการทำงานเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำของเราอะ
อันนี้เราช่วยเยียวยา เป็นไง หายยัง ลายนี้ก็สวยนะบิ๊ก
อืมเป็นไงออมชอบลายไหนนี่ลายนี้ก็สวยนะออมสีเนี้ยเข้ากับออมเลยนะ
เอาลายที่มันเข้ากับออฟฟิศสิบิ๊ก เราไปช่วยเรื่องหน่อย
นี่ลายนี้ก็สวย
ใช่ สีนี้ก็สวยนะ
อืม
ออม เครื่องวอลเปเปอร์มาหรือยัง
มาแล้วค่ะพี่เฟิร์น กำลังเลือกอยู่เลย
เอ้าพี่เฟิร์นสวัสดีครับ
ฮะ นี่เธอเองเหรอบิ๊ก ออกไป ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ จะมาปอกลอกอะไรน้องสาวฉันอีก
พี่เฟิร์นใจเย็นๆ เราเลิกกันไปนานแล้วไม่ได้มีอะไร แล้วที่มาเจอกันมันก็เป็นเรื่องบังเอิญ บิ๊กเขาเอาวอลเปเปอร์มาให้เลือก
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ บริษัทเราย่ำแย่ไม่พอเหรอออม
พี่เฟิร์น ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ
หรือที่บริษัทขาดสภาพคล่องเพราะเธอเอาเงินไปให้บิ๊ก
พี่เฟิร์น พี่ชักจะดูถูกน้องสาวตัวเองมากเกินไปแล้วนะ หนูก็เพิ่งเจอบิ๊กวันเดียวกับที่พี่เจอเนี่ยแหละ
แล้วไปไหนกันมา
เราไปทานข้าวกันมา
ฉันไม่ได้ถามเธอ อย่าสอด
เราไปทานข้าวกันมาค่ะพี่เฟิร์น
ใครจ่าย
เออ
นั่นไง ไหนว่าไม่ได้มาปอกลอก
พี่เฟิร์น แค่เลี้ยงข้าวเขาไม่ถึง200พี่จะอะไรกันนะกันหนา
วันนี้200อีกหน่อยก็คง2 ล้าน
พี่เฟิร์น
ออกไป ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
โทษนะคะ อ้าว คุณสุรศักดิ์อยู่นี่เอง วันตามหาจนทั่วเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะคุณออม น้ำค่ะคุณสุรศักดิ์
เธอว่าเขาเป็นใครนะวัน
นี่คุณสุรศักดิ์ที่จะมาเซ็นซื้อหุ้นบริษัทเราไงคะคุณเฟิร์น
บิ๊ก
อ้าว แล้วเขาไม่ใช่ช่างปูวอลเปเปอร์หรอ
ไม่ใช่ค่ะ ตอนแรกวันก็คิดอย่างนั้นแหละค่ะ แต่นี่คือคุณสุรศักดิ์ค่ะ เอ้า ทำไมเพิ่งมา เจ้านายฉันรอนานแล้วเนี่ย ช่างวอลเปเปอร์ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับผมคุณสุรศักดิ์ครับ
อ้าวเหรอคะ ขอโทษค่ะ ทำไมคุณสุรศักดิ์มาเองล่ะคะ
พอดีว่าช่างวอลเปเปอร์เขาเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผมเลยมาแทน
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยววันช่วยยกขึ้นไปนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปเองครับ
เอองั้นเดี๋ยววันเอาน้ำไปให้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ขออนุญาตค่ะ เอ้า หายไปไหนกัน
ถ้ามันจะต้องกลับมาเดินร่วมทางกันอีกครั้ง มันก็เป็นชะตาฟ้าลิขิต
บิ๊ก
แต่ตอนนี้เราต้องเดินร่วมทางธุรกิจกันก่อนอนาคตถ้ามันใช่ก็คือใช่ ในบัตร ATM นี้ มีเงินอยู่2 ล้าน ผมขอจ่ายค่าข้าวคุณ คุณเอาไปปรับโครงสร้างหนี้บริษัทให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเซ็นสัญญากับคุณ
บิ๊ก พี่ขอโทษนะ
พี่เฟิร์นครับ ผมรักน้องสาวพี่เฟิร์นมาก ต่อไปนี้ ผมจะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ
จำไว้นะคะ คนบางคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อย่ารีบตัดโอกาสหรืออคติกับคนคนนั้นมากเกินไป เพราะสักวันถ้ามีเขาอยู่ข้างกาย อาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าการตัดเขาออกไปจากชีวิตนะคะ
นี่พี่ อะไรอีก เงินวันไม่เหลือแล้วนะ
อ้าว แล้วโน้ตบุ๊กฉันอยู่ไหนละวัน
เราทำโน้ตบุ๊กเธอตกอ่ะ
จนป่านนี้เธอยังไม่เลิกทำนิสัยแย่ๆอีกเหรอวัน
นี่เฟิร์น เราขอมาอยู่กับเธอด้วยได้ไหม หอเราโดนยึดแล้ว ตอนนี้เราไม่มีที่ไปแล้ว ถ้าเฟิร์นไม่ช่วยเรา เราก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเฟิร์น ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ นะ เราขอมาอยู่ด้วยนะเฟิร์น นะ น้องเฟิร์นนะ
นี่เฟิร์น ฉันขอเตือนเธอหน่อยนะ อย่าไปยุ่งกับวันมากนักเลย วันน่ะทั้งเที่ยวเก่งแล้วก็ติดแฟนด้วย ฉันเห็นเธออะช่วยวันบ่อย มันไม่ผิดหรอกนะที่เธอจะช่วยคนน่ะ แต่ก็ช่วยให้ถูกคนหน่อย ไม่งั้นน่ะมันจะกลับมาทำร้ายตัวเธอเอง
นะนะเฟิร์นนะ
อืม ฉันให้เธอมาอยู่ด้วยก็ได้
ขอบใจมากนะเฟิร์น เธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉันเลย ฉันจะไม่ลืมบุญคุณเธอเลยเฟิร์น
วันนี้ไม่มีเรียนเช้าเหรอ
อ๋อ เรามีเรียนบ่ายอ่ะ เออ นี่เฟิร์น เราขอยืมเงินสัก15 บาทได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
เราว่าเราจะเอาเงินไปซื้อมาม่า เราไม่มีเงินกินข้าว
อ้าว อย่างนี้แล้วเธอจะไปเรียนยังไงล่ะ
ฉันคงต้องเดินไปอ่ะ
อ่ะ นี่ ฉันให้ เธอเอาไปกินข้าวแล้วก็ไปเรียนนะ
ขอบใจมากนะเฟิร์น เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย
ไม่เป็นไร งั้นฉันไปเรียนก่อนนะ
จ้ะ ไปดีๆนะ
จ้ะ
นี่พี่ อะไรอีก เงินวันไม่เหลือแล้วนะ พักเที่ยวไว้บ้างเหอะพี่ ฮะ ไอ้ต้องไปด้วยเหรอ อืมอืมเดี๋ยวดูเงินก่อนแล้วกัน จ้าพี่ รักพี่นะ ฮัลโหลเฟิร์น เรียนอยู่หรือเปล่า ฉันขอยืมโน้ตบุ๊กไปทำงานก่อนได้ปะ นะนะ ยืมแป๊บเดียวเดี๋ยวตอนเย็นก็เอามาคืนแล้ว นะ ขอบใจมากนะเฟิร์น เธอนี่น่ารักตลอดเลยนะ
วันนี้กินอะไรดี
ยังไงส้มตำได้ไหม
ก็ได้
เอ๊ะ นั่นวันนี่
เฟิร์น
นี่วัน ทำไมเมื่อคืนไม่กลับห้อง โทรศัพท์เธอก็ไม่รับ
เธอน่าจะโทรมาช่วงที่ฉันทำรายงานอยู่อะเลยไม่ได้รับ
อ้าว แล้วโน้ตบุ๊กฉันอยู่ไหนละวัน
เฟิร์นเราขอโทษเราทำโน้ตบุ๊กเธอตกอะแต่เราไม่กล้าบอกกลัวเธอโกรธ
แล้วไหนซากล่ะ
เออ ตอนนี้เอาไปซ่อมอยู่
พาฉันไปที่ร้านหน่อย ฉันจะไปดูอาการ
ฉันฝากเพื่อนไปซ่อมน่ะ
ก็โทรไปหาเขาสิ
ฉันไม่มีเบอร์ นี่พวกเธอจับผิดฉันเหรอ เฟิร์นเราเป็นเพื่อนกันนะให้ฉันสาบานตรงนี้เลยก็ได้
ก็ดีนะ เอาเลยสิ
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกวัน ฉันไม่อยากให้เธอเสียเวลาเรียน
เออจริงด้วยฉันมีเรียนฉันไปเรียนก่อนนะ
วัน เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไร มานั่งก่อน เธอไปเจออะไรมา
เฟิร์นเราไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม เทอมนี้ถ้าไม่จ่ายเขาจะให้เรา drop เรียนไว้ เงินตั้ง30,000ฉันไม่รู้ว่าจะไปหาได้จากที่ไหน ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว เราไม่อยาก drop เรียนเลย
วัน มีอะไรที่เราพอจะช่วยได้ไหม
เฟิร์นถ้าเธอจะกรุณามีเงินให้ฉันยืมสัก30,000ไหม ทำสัญญาเงินกู้ก็ได้นะ
เออ วัน แต่เงินมันเยอะนะ
เฟิร์นเงิน30,000สำหรับเธอเธอหาเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่อนาคตฉันอะ มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ นะเฟิร์นให้ฉันไหว้ก็ได้
ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้วัน เราให้เธอยืมก็ได้
จริงนะเฟิร์น
ในนี้มีเงินอยู่50,000เธอกดไป30,000นะวัน
เออขอเป็น40,000ได้ไหมเฟิร์น
วัน
30,000ก็ได้
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องให้หรอกเฟิร์น เพื่อนแบบนี้อย่าให้เลย
อะไรอะออมนี่เธอจะจงเกลียดจงชังฉันไปถึงไหน อ๋อ อิจฉาฉันเหรอที่ฉันเป็นเพื่อนสนิทเฟิร์นเป็น roommate ของเฟิร์นอะ
นี่เธอกล้าใช้คำว่าเพื่อนกับเฟิร์นเหรอ เพื่อนอ่ะเขาไม่ทำแบบนี้หรอก
ออม นี่มันโน้ตบุ๊กฉันนี่ เธอเอามาได้ยังไงอะ วัน ไหนเธอบอกว่ามันพังไง
มันหาย อ๋อ มันหาย แต่ฉันกลัวว่าเธอจะดุ ฉันก็เลยบอกว่ามันพัง ออม ที่แท้เธอก็เอาไปนี่เอง
โกหกจนป่านนี้เธอยังไม่เลิกทำนิสัยแย่ๆอีกเหรอวัน โห โน้ตบุ๊กใหม่เหรอกีตาร์
ใช่ ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะเนี่ย
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่แล้วแหละ
เอ๊ะ ซื้อมือหนึ่งมาเหรอ ทำไมสภาพมันดูเก่า
อ๋อเปล่าหรอกพอดีมีเพื่อนของเพื่อนอ่ะมาขายต่อฉัน15,000ฉันเห็นว่ามันโอเคก็เลยซื้อมาน่ะ
ๆแต่เอ๊ะทำไมรุ่นนี้มันคุ้นๆจังเลยเนี่ย
เออเนี่ยมีรูปเจ้าของเครื่องเก่าด้วยนะดูป่ะ
ดูไหน
สงสัยเขาจะรีบใช้เงินละมั้งไม่ได้เคลียร์เครื่องเลยเนี่ยดูดิ
นี่มันรูปเฟิร์นนี่
เอ้าเธอรู้จักเขาด้วยเหรอ
กีตาร์ฉันขอซื้อต่อได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ฉันต้องใช้งานได้เครื่องใหม่ไม่ถึงอาทิตย์เลย
นายรู้ไหมว่าคนที่เอามาขายอ่ะเขาขโมยมา
ฮะ ขโมยมาเหรอ
ใช่ นายจะรับของโจรเหรอ
เออ
เฟิร์น ฉันขอโทษ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เราเพื่อนกันนะ
เราไม่ใช่เพื่อนกัน
ฉันผิดไปแล้ว
ออกไป ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ และไม่ต้องกลับมาเหยียบห้องฉันอีก
เฟิร์น
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านิสัยเธอเป็นยังไง แต่ฉันก็ยังเชื่อ คิดว่าเธอจะกลับตัวกลับใจได้ ยังไม่ออกไปอีก
เฟิร์น แล้วค่าเทอมฉันล่ะ
ยังจะมาอีกเหรอ ออกไปเลยนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
เฟิร์น เฟิร์น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนะ